ทองขาวดารารุ่นใหญ่ควงแฟนเปิดใจ อบอุ่นเหมือนพ่อ เผยเหตุพบรัก คบ2ปีอยากมีลูก แฟนสาวอายุห่างกว่า 30 ปี ถึงรุ่นลูกก็ไร้ปัญหา ฮือฮา นักแสดงรุ่นใหญ่ทองขาว ภัทรโชคชัย ที่มีแฟนเด็กอย่างน้องมิ้ว นางแบบและพริตตี้สุดเซ็กซี่ อายุห่างกันถึง 32 ปี ล่าสุดทั้งคู่ได้ควงกันมาเปิดใจด้วย ในรายการเล่นใหญ่จัดใหญ่ทางช่องไบรท์ทีวี ทองขาวในวัย 55 ปี ส่วนน้องมิ้ววัย 24 ปี เผยเจอกันทาง Facebook โดยทองขาวเป็นคนเริ่มสานสัมพันธ์ ด้วยการกดไลค์รูปฝ่ายหญิงแบบรัวๆ จนฝ่ายหญิงต้องทักไปขอบคุณ หลังจากนั้นทั้งคู่ก็คุยกันมาเรื่อยๆ เป็นระยะเวลา 3 เดือนกว่าจะได้เจอตัวจริงของกันและกัน จนถึงปัจจุบันนี้คบหาดูใจกันได้ถึง 2 ปีแล้ว โดยน้องมิ้วได้บอกว่า ครั้งแรกที่เจอพี่ทองขาว ก็รู้สึกว่าเขาหล่อ และชอบที่เขาสอนให้รู้จักใช้ชีวิต สอนทุกอย่าง ทางบ้านของเราก็รักเขา พี่ทองขาวเป็นคนอบอุ่นเหมือนพ่อ ไปกับเราได้ทุกที่ ไม่ร้ายเหมือนในทีวีเลยสักนิด เราคบกันไม่ใช่เพราะหน้าตา ไม่ใช่เพราะว่าเขาเป็นดารา ไม่ได้คบกันเพราะสร้างกระแส เพราะไม่ได้อยากดัง ส่วนที่กระแสฮือฮาความสัมพันธ์ของทั้งคู่นั้น ทองขาวได้บอกว่า ก็ขำๆ จริงๆคบกันมานานเกือบ2ปีแล้วแต่เพิ่งจะเป็นข่าว เราอยู่แบบเปิดเผยสาธารณะอยู่แล้ว ก็ไม่ได้ปิดบังอะไร พอเป็นประเด็นสังคม ก็มีคนมาวิจารณ์ว่าคบกันไม่รอด เพราะอายุห่างกันถึง 32 ปี แต่จริงๆแล้วอายุห่างกันไม่ได้เป็นปัญหาเลย เราสองคนไม่ได้มีอะไรต้องปรับหากันเลย อยู่ด้วยกันเพราะความเข้าใจกัน อายุไม่ได้เป็นอุปสรรค ทองขาวได้กล่าว ส่วนเรื่องของอนาคตนั้นก็ไม่ได้วางแผนอนาคตอะไร เราคบกันเลยคำว่าดูใจไปแล้ว พ่อแม่ของฝ่ายหญิงนั้นก็แฮปปี้ ส่วนเรื่องมีลูกนั้นทางผู้ใหญ่ก็อยากมีหลาน พร้อมเมื่อไหร่ก็มีได้เลย น้องมิ้วบอกอยากจะทำงานก่อน ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ